ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยคดีที่โหดร้ายและน่าตกใจจนแม้แต่นักสืบที่มีประสบการณ์เกือบจะมองข้ามความน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ในสวนหลังบ้านของบ้านชานเมืองในคริสตี้ดาวเซาท์ออสเตรเลียก่อนวันคริสต์มาสปี 2008 เป็นวันฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าวฉากนั้นดูไม่น่าสนใจหญ้าที่เหี่ยวเฉารั้วที่พังทลายและบ้านเด็กเล่นที่มีสีซีดจางแต่ใต้บ้านเด็กเล่นนั้นมีซ่อนอยู่แวนแมคกลินวัย 83 ปีถูกฝังอยู่ในถุงพลาสติกและถูกหลอกลวงหลายครั้งผู้ที่ทำไม่ใช่คนแปลกหน้า พวกเขาทำเพียงพอที่จะรอดพ้นหรือไม่ นั่นคือคำถามก่อนที่เราจะไปต่อถ้าเรื่องราวอาชญากรรมที่แท้จริงที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับผู้คนและเหตุการณ์จริงมีความหมายสำหรับคุณอย่าลืมกดปุ่มไลค์มันช่วยให้ผู้คนค้นพบคดีเหล่านี้ได้มากขึ้นอย่าลืมสมัครสมาชิกและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณอัปเดตกับการอัปโหลดใหม่เสมอเอาล่ะมาเริ่มคดีของวันนี้กัน ผู้คนอยากเป็นเหมือนแวนแม็กกลินเพื่อนบ้านของเธอ เธออาศัยอยู่คนเดียวในย่านแอดิเลดของรินล่าเมื่ออายุ 83 ปี เป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้อย่างมาก เธอยังคงอยู่ในบ้านที่สะอาดซึ่งเธอดูแลมาหลายสิบปีเธอไม่เคยใช้รถเธอเดินไปทุกที่และมีแผนการเสมอเธออ่านหนังสือมากเดินทางบ่อยและติดต่อกับสมาชิกในครอบครัวที่อยู่ห่างไกลและเพื่อนสนิทเพื่อนของเธอเทมันลอยจะบอกในภายหลังว่าเธอฉลาดมากได้รับการศึกษาดีและซื่อสัตย์มากเธอรักษานัดหมายทั้งหมดเธอไม่เคยยกเลิกหรือหายไป นั่นเป็นเหตุผลที่เมื่อแวนไม่ปรากฏตัวเพื่อพบปะกับเทในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2008 สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นทันทีเพื่อนของเธอไปเคาะประตูบ้านแต่เธอไม่ตอบถังขยะของเธอเต็มและไฟในบ้านดับลงถังขยะถูกวางไว้ในตำแหน่งแปลกๆใกล้โรงเก็บของแทนที่จะอยู่ข้างถนนด้านหลังหน้าต่างไม่มีที่เปิดกระเป๋าไม่ถูกเก็บและไม่มีโน้ตที่ประตูแว่นตาอ่านหนังสือของเธอยังอยู่บนโต๊ะในบ้านและตู้เย็นเต็มไปด้วยอาหารสดแต่แวนแม็กกลินหายตัวไปและทุกคนที่รู้จักเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างมากไม่ใช่แค่ฉันแต่คนอื่นๆก็คิดว่าการหายตัวไปอย่างกระทันหันของแวนดูแปลกประหลาดเพื่อนบ้านเห็นสิ่งแปลกๆบางอย่างมีกระเบื้องแตกบนหลังคาของเธอซึ่งทำให้มีช่องว่างใหญ่พอที่คนจะปีนเข้าไปได้เพื่อนคนหนึ่งจำได้ว่าแวนเคยเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ประตูบ้านและขอทำงานเป็นพยาบาลประจำตัวเธอรู้สึกกลัวเพื่อนของฉันบอกว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดมันหยาบคายผู้หญิงคนนั้นไปเคาะประตูบ้านละแวกนั้นและบอกว่าเธอจะย้ายเข้ามาอยู่ถ้าแวนจ่ายเงินให้เธอและดูแลทุกอย่าง เธอถามหญิงชราวัย 83 ปีแต่แวนปฏิเสธต่อมาพยานยืนยันว่าผู้หญิงคนนั้นอาศัยอยู่แค่ลงไปตามถนน แต่ไม่มีใครคิดในตอนนั้นว่าเหตุการณ์ทั้งสองเกี่ยวข้องกันตำรวจเริ่มตามหาแวนอีกครั้งหลังจากที่เธอหายตัวไปพวกเขาค้นหาสัญญาณว่าเธอไปที่ไหนสักแห่งแต่ไม่พบอะไรเลยบ้านดูไม่เหมือนมีการต่อสู้และไม่มี DNA แปลกๆหรือการโทรหรือกิจกรรมธนาคารเธอหายไปเฉยๆหลังจากนั้นไม่นานชื่อของแวนแม็กกลินเริ่มจางหายไปในรูปแบบอื่นๆด้วยมีคนเปลี่ยนที่อยู่จดหมายของเธอและเข้าสู่บัญชีธนาคารของเธอในเวลาเดียวกันข้าวของของแวนเริ่มปรากฏในบ้านที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึกตำรวจยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้สยองขวัญแค่ไหน ในตอนแรกแองเจลิก้ากาวาดูไม่ชัดเจนว่าเธอกำลังทำอะไร เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 35 ปีที่เงียบขรึมอาศัยอยู่ใกล้รินล่าในคริสตี้ดาวเธอเก็บตัวเป็นส่วนใหญ่สวนของเธอเป็นที่ที่ลูกๆของเธอมักเล่นเธอพูดด้วยสำเนียงยุโรป และดูจริงจังมากที่โรงเรียนตอนไปส่งลูกเธอไม่ค่อยพูดคุยกับผู้ปกครองคนอื่นๆ ไม่มีใครคิดว่าเธอกำลังเผชิญกับความเครียดมากมายเธอมีปัญหาเรื่องเงินความสัมพันธ์ของเธอสิ้นสุดลง และเธอเคยถูกตั้งข้อหาลักทรัพย์ในอดีต เธอเริ่มจับตาดูแวนแม็กกลินแต่ไม่มีใครสังเกตเห็น เธอทำตามปกติและสังเกตพฤติกรรมของแวนแวนไม่รู้จักแองเจลิก้าดีนัก แต่ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่เธอจะหายตัวไปแองเจลิก้าปรากฏตัวที่ประตูบ้านของเธอโดยไม่คาดคิดเสนอตัวดูแลเธอกระตุ้นและเรียกร้องมันไม่ใช่ความเมตตามันคือเป้าหมายเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมแวนบอกเพื่อนของเธอว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้เธอเครียดและเธอไม่ต้องการหรือต้องการความช่วยเหลือจากเธอเธอยังบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในบ้านใกล้เคียงทันทีหลังจากการเยี่ยมแม่ของแองเจลิกาอาศัยอยู่ในบ้านนั้น ไม่มีใครรู้ในตอนนั้นว่าบ้านทั้งสองและผู้หญิงทั้งสองจะเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดแค่ไหน แองเจลิก้าดูเหมือนแม่ทั่วไปในละแวกนั้นเป็นคนเงียบๆที่ไม่ค่อยทำอะไรจนกว่าตำรวจจะเริ่มถามคำถามกับเธอและสิ่งแปลกประหลาดแรกที่พวกเขาพบคือในบ้านของเธอตำรวจไม่มีข้อมูลมากนักเกี่ยวกับการหายตัวไปของแวนไม่มีศพหรือที่เกิดเหตุดังนั้นพวกเขาเริ่มจากพื้นฐานใครที่ติดต่อกับแวนเมื่อเร็วๆนี้ ชื่อของแองเจลิก้ากาวาปรากฏขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไปหาเธอเธอผ่อนคลายและยินดีช่วยเหลือเธอบอกว่าแวนให้เธอดูแลบ้านและเงินของเธอในขณะที่เธอไม่อยู่เธอยังมีแบบฟอร์มมอบอำนาจที่อ้างว่าถูกเซ็นโดยแวนและคนชื่อ JP ขณะที่เธอถือบัตรธนาคารของแวนเธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นให้บัตรมาเพื่อให้เธอใช้เงินสำหรับการซ่อมแซมบ้านแองเจลิก้าดูเหมือนพร้อมสำหรับทุกคำถามแต่ตำรวจไม่เชื่อเธอเมื่อพวกเขาค้นบ้านของเธอธงแดงแรกก็ปรากฏขึ้น พาสปอร์ตบัตรประจำตัวและบันทึกทางการเงินของแวนอยู่ในนั้นเฟอร์นิเจอร์เช่นโต๊ะและเครื่องปิ้งขนมปังก็อยู่ที่นั่นเพื่อนๆรู้ว่ามันเป็นของแวนเพราะมันเล็กแต่จำได้จากนั้นพวกเขาพบโน้ตที่ดูน่าสงสัยมันถูกเขียนโดยแองเจลิกาและระบุว่าฉันเสียใจอย่างยิ่งกับสิ่งที่ทำในเดือนที่ผ่านมาสิ่งที่เธอพูดถึงไม่ได้ระบุแน่ชัดแต่เวลาดูเหมือนจะตรงกับวันที่แวนถูกเห็นครั้งสุดท้ายตำรวจหมดหนทางในเดือนกุมภาพันธ์ 2009 ไม่มีสัญญาณทางกายภาพโดยตรงของการฆาตกรรมมีเพียงรายงานคนหายเอกสารแปลกๆและข้าวของที่ถูกขโมยเล็กน้อยที่อาจถูกมอบให้เธอตำรวจไม่คิดว่าแวนแม็กกลินถูกฆ่าโดยคนอื่นและพวกเขาคิดว่าแองเจลิก้ากำลังซ่อนบางอย่างพวกเขาค้นบ้านอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่มองข้ามสิ่งที่ชัดเจน ตำรวจพบข้าวของของแวนแม็กกลินที่บ้านของกาวารวมถึงเอกสารมอบอำนาจที่ปลอมแปลงกุญแจของแวนและพาสปอร์ตของเธอกาวาบอกตำรวจว่าแวนให้ของส่วนตัวแก่เธอขณะที่เธอไปพักร้อนและเธอต้องปรับปรุงบ้านของผู้รับบำนาญภาพจากกล้องวงจรปิดที่ธนาคารเอเซที่มอเรตเวลแสดงให้เห็นกาวาพยายามเข้าถึงบัญชีธนาคารของผู้รับบำนาญไม่กี่วันหลังจากการหายตัวไปศาลยังเผยแพร่วิดีโอของแวนแม็กกลินใช้ธนาคารก่อนที่เธอจะหายตัวไป ลำธารตื้นที่รกชัฏอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนจากบ้านของแองเจลิกาพวกเขาทิ้งพื้นที่นั้นไว้เป็นที่สุดท้ายเพราะตามที่ตำรวจคนหนึ่งกล่าวว่าไม่มีใครโง่พอที่จะทิ้งศพใกล้บ้านขนาดนั้นแต่สุดท้ายพวกเขาพบซากมนุษย์ลำตัวและชิ้นส่วนที่ถูกตัดอย่างระมัดระวังถูกซ่อนไว้ใต้รากไม้และห่อด้วยพลาสติกแต่ไม่มีมือหรือศีรษะ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาไปที่สวนของแองเจลิกาและตรวจดูบ้านเด็กเล่นของลูกๆนักสืบพบถุงเพิ่มเติมใต้โครงสร้างที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเล่นมีชิ้นส่วนร่างกายเพิ่มเติมห่อด้วยพลาสติกอยู่ข้างในแต่บางส่วนหายไปตำรวจคิดว่าเธอทิ้งชิ้นส่วนบางอย่างอาจเป็นชิ้นที่สามารถระบุตัวตนได้ในถังขยะของเธอรถขยะมาเก็บไปแล้วก่อนการตรวจครั้งแรกซึ่งน่าหงุดหงิดมากมี DNA สีแดงของแวนพบในท้ายรถของเธอพบเลือดในรถเข็นเด็กที่เธอใช้ขนถุงใหญ่ไปที่ลำธารอย่างไรก็ตามแองเจลิกามีคำตอบสำหรับทุกคำถามเธอบอกว่าเธอไม่ผิดขนาดนั้น แองเจลิกาพยายามโยนความผิดให้กับอดีตคู่รักสองคนคืออาจัส อาเมดและโจเซฟ แดเนียลในระหว่างการสืบสวนเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2009 เธอถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมแวนคุณรู้ว่าฉันคือใครคุณถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมแวนเธอต้องมากับเราวางกระเป๋าถือของคุณลงที่นั่นเอามาออกมาข้างหน้าวางมือบนรถบรรทุกคุณไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นใช่ไหม ไม่ ในระหว่างการพิจารณาคดีอาเมดขึ้นให้การและปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกศาลว่าเขาขอร้องให้แองเจลิกาบอกความจริงเขากล่าวว่าเธอหัวเราะและบอกว่าเธอตีใครบางคนแต่แล้วเธอก็เปลี่ยนใจทันทีและบอกว่าเธอล้อเล่นอาเมดบอกว่าเขาไม่เคยเห็นแวนแมคกลินและไม่ได้ช่วยเคลื่อนย้ายร่างของเธอเขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่น่ากลัวว่าเขาเอาหัวและมือที่หายไปของแวนไปปากีสถานโจเซฟ แดเนียลปรากฏตัวฝ่ายจำเลยของแองเจลิกากล่าวว่าเขาฆ่าแวนในอุบัติเหตุชนแล้วนี้ และบังคับให้แองเจลิกาช่วยเขาแสร้งทำเป็นปล้นโจเซฟหัวเราะดังเขากล่าวในศาลว่าผ่านไปหลายปีแล้วตั้งแต่เขาเห็นกาวาเขาบอกว่าเธอเป็นนักโกหกที่เคยทำให้ชีวิตเขาตกนรกเพราะเธอโกหกว่าเธอขาหักขณะที่พวกเขาคบกัน โจเซฟ แดเนียลเป็นคนล่าสุดในวงของกาวาที่ให้การในคดีฆาตกรรมแวนแมคกลินวัย 82 ปีแดเนียลบอกศาลว่าเขาได้กลิ่นไม่ดีจากกาวาหลังจากที่เธอกล่าวหาว่าเขาทำขาเธอหักในปี 2006 เขาถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดโดยผู้พิพากษาพบว่ากาวาไม่พูดความจริงในการสอบสวนข้ามจากแกรนอันกีฝ่ายจำเลยแน่ว่าเขาบังคับให้กาวาขับรถไปที่บ้านของแวนที่รินล่าในคืนที่เกิดการฆาตกรรมโดยอ้างว่ามีอุบัติเหตุร้ายแรงคุณมีกุญแจเพื่อเข้าไปเพราะข้างในมีแวนแมคกลินได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณต้องการทำให้ภายในบ้านดูเหมือนมีการปล้น คุณย้ายของจากในบ้านและใส่ในรถของเธอแดเนียลหัวเราะมันไร้สาระที่คุณพูดมันไม่สมเหตุสมผลฉันไม่มีการติดต่อกับกาวาเลยเธอเป็นนักโกหกที่หยุดไม่ได้แดเนียลปฏิเสธซ้ำๆว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกาวาในช่วง3 ปีก่อนการฆาตกรรมแต่อันกีไม่ยอมถอยคุณข่มขู่จะฆ่าเธอถ้าเธอไปแจ้งตำรวจหรือไม่ แดเนียลหัวเราะกับข้อเสนอแนะคุณไม่ฟังฉันไม่มีการติดต่อกับกาวาฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นคุณผิดอย่างสิ้นเชิง เขายอมรับว่าเขาขับรถผ่านบ้านของพวกเขาในช่วงต้นปี 2008 แต่เขาบอกว่าเป็นเพียงเพื่อหาที่อยู่ของเธอเพื่อเริ่มกระบวนการศาลเพื่อให้ได้ลูกสาวของเขาคืนเขาไม่ได้เข้าไปในบ้านของแวนเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เขายังบอกว่าเขาไม่เคยทำให้แองเจลิก้ารู้สึกไม่ปลอดภัย แม่ของแองเจลิก้ากาวาให้การเป็นพยานฝ่ายโจทก์โดยเล่าถึงช่วงเวลาที่ความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของเธอเป็นจริงอีนาราดัมบรอฟสกาควบคุมอารมณ์ขณะที่เธอบอกศาลถึงช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเธอแองเจลิก้ากาวาถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรมแวนแมคกลินวัย 82 ปีผู้พิพากษาทริตเคลลี่ถามนางดัมบรอฟสกาว่าเธอต้องการยกเว้นจากการให้การเพื่อปกป้องลูกสาวหรือไม่แต่เธอปฏิเสธนางดัมบรอฟสกาบอกศาลว่าเธอไม่เชื่อลูกสาวเมื่อเธอบอกว่าแวนให้บัตรธนาคารแก่กาวาขณะที่เธอไม่อยู่เพื่อให้กาวาปรับปรุงบ้านของผู้รับบำนาญ เธอบอกว่าเธอกดดันลูกสาวเพื่อให้บอกความจริงโดยให้ โจเซฟแดเนียลเป็นคนล่าสุดในวงของกาวาที่ให้การในคดีฆาตกรรมแวนแมคกลินวัย 82 ปีแดเนียลบอกศาลว่าเขาได้กลิ่นไม่ดีจากกาวาหลังจากที่เธอกล่าวหาว่าเขาทำขาเธอหักในปี 2006 เขาถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดโดยผู้พิพากษาพบว่ากาวาไม่พูดความจริงในการสอบสวนข้ามจากแกรนอันกีฝ่ายจำเลยนะว่าเขาบังคับให้กาวาขับรถไปที่บ้านของแวนที่รีนล่าในคืนที่เกิดการฆาตกรรมโดยอ้างว่ามีอุบัติเหตุร้ายแรงคุณมีกุญแจเพื่อเข้าไปเพราะข้างในมีแวนแมคกลินได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณต้องการทำให้ภายในบ้านดูเหมือนมีการปล้น คุณย้ายของจากในบ้านและใส่ในรถของเธอแดเนียลหัวเราะมันไร้สาระที่คุณพูดมันไม่สมเหตุสมผลฉันไม่มีการติดต่อกับกาวาเลยเธอเป็นนักโกหกที่หยุดไม่ได้แดเนียลปฏิเสธซ้ำๆว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกาวาในช่วง3 ปีก่อนการฆาตกรรมแต่อันกีไม่ยอมถอยคุณข่มขู่จะฆ่าเธอถ้าเธอไปแจ้งตำรวจหรือไม่ แดเนียลหัวเราะกับข้อเสนอแนะคุณไม่ฟังฉันไม่มีการติดต่อกับกาวาฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นคุณผิดอย่างสิ้นเชิง เขายอมรับว่าเขาขับรถผ่านบ้านของพวกเขาในช่วงต้นปี 2008 แต่เขาบอกว่าเป็นเพียงเพื่อหาที่อยู่ของเธอเพื่อเริ่มกระบวนการศาลเพื่อให้ได้ลูกสาวของเขาคืนเขาไม่ได้เข้าไปในบ้านของแวนเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆเขายังบอกว่าเขาไม่เคยทำให้แองเจลิก้ารู้สึกไม่ปลอดภัย แม่ของแองเจลิก้ากาวาให้การเป็นพยานฝ่ายโจทก์โดยเล่าถึงช่วงเวลาที่ความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของเธอเป็นจริงอินาราดัมบรอฟสกาควบคุมอารมณ์ขณะที่เธอบอกศาลถึงช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของเธอแองเจลิก้ากาวาถูกกล่าวหาว่าฆาตกรรมแวนแมคกลินวัย 82 ปีผู้พิพากษาทริตเคลลี่ถามนางดัมบรอฟสกาว่าเธอต้องการยกเว้นจากการให้การเพื่อปกป้องลูกสาวหรือไม่แต่เธอปฏิเสธ นางดัมบรอสกาบอกศาลว่าเธอไม่เชื่อลูกสาวเมื่อเธอบอกว่าแวนให้บัตรธนาคารแก่กาวาขณะที่เธอไม่อยู่เพื่อให้กาวาปรับปรุงบ้านของผู้รับบำนาญ เธอบอกว่าเธอกดดันลูกสาวเพื่อให้บอกความจริงโดยให้คำขาดว่าถ้าเธอยังโกหกทั้งสองจะไม่พูดกันอีก เธอบอกว่าเธอไปที่บ้านของแวนเมื่อแวนออกไปที่แมคโดนัลด์แล้วทำให้เธอหมดสติและค้นบ้านเธอบอกว่าเธอกลับมาในเย็นวันนั้นและพาแวนออกจากเมืองไปทางใต้ที่ไหนสักแห่งที่เธอห่อร่างด้วยพลาสติกและผ้าปูเธอบอกว่าลูกสาวของเธอบอกว่าเธอเฝ้าดูแวนมาระยะหนึ่งปลอมเอกสารมอบอำนาจและวางแผนจะขายบ้านของผู้รับบำนาญ ศาลดูเหมือนไม่เชื่อคำให้การของแองเจลิกาเช่นกันมีความขัดแย้งมากมายในคำพูดของเธอ เธอเล่าว่าโจเซฟข่มขู่ครอบครัวของเธอและบังคับให้เธอขโมยต่อมาเธอยอมรับว่าเธอใช้เอกสารของแวนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่เพียงเพราะเธอทำได้เธอพูดถึงการพบร่างของหญิงชรานั่งอยู่บนโซฟาของเธอเอง เธอบอกว่าเธอสัมผัสเพื่อดูว่าเธอยังมีชีพจรหรือไม่กี่วันต่อมาเธอตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านเธอบอกว่าเธอกลัวเมื่อถูกถามว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจอัยการบอกว่าเธอไม่กลัวที่จะแอบอ้างเป็นแวนทางโทรศัพท์ทำเอกสารสารปลอม หรือขโมยเงินจากบัญชีธนาคารของเธอ พี่ชายโทนี่สมอนวูดบอกว่าเขาจะไม่มีวันสงบสุขจนกว่าหัวและมือของน้องสาวจะถูกพบเพื่อนสนิทของเธอบอกกาวาว่าคุณคือสัตว์ประหลาดที่ไม่มีมนุษยธรรมฉันหวังว่าคุณจะทนทุกข์เหมือนที่เราทนทุกข์เพราะการกระทำอันเลวร้ายของคุณ แต่ผู้พิพากษามีคำพูดสุดท้ายไม่มีการตั้งข้อหาใดๆกับแฟนหนุ่มทั้งสองเพราะเรื่องราวของแองเจลิก้ากาวามักบอกว่ามันเป็นความผิดของคนอื่นเรื่องราวของเธอเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งไม่ชัดเจนและแองเจลิก้าไม่สามารถรักษาการโกหกของเธอได้อีกต่อไปไม่มีใครเชื่อเธออีกแล้วเธอถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมในปี 2011 และถูกจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บนเป็นเวลา 32 ปีอย่าเพิ่งไปเพราะวิดีโอยังมีอะไรอีกมากมีความลับเพิ่มเติมที่กำลังจะมา ผู้ต้องหาต้องการบ้านของแวนแม็กกลินและต้องการเงินของเธอวิธีเดียวที่จะขายหรือให้เช่าบ้านและเอาทรัพย์สินของแวนคือต้องแน่ใจว่าเธอจะไม่กลับมาแผนของผู้ต้องหาคืออะไรนอกศาลนักสืบยกย่องความพยายามของตำรวจและทีมอัยการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุ่มเทหัวใจและจิตวิญญาณในการสืบสวนและนั่นคือเหตุผลที่คุณได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นในวันนี้การสืบสวนเหล่านี้มีความหมายต่อเรามากพวกมันไม่ถูกมองข้าม อัยการยกย่องแม่และน้องสาวของกาวาที่ให้การต่อต้านกาวามันคงเป็นการทดสอบที่ยากลำบากสำหรับครอบครัวและเราสงสัยว่าคุณจะทำได้หรือไม่แต่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของจิตใจและความกล้าหาญที่น่าทึ่ง กาวายืนนิ่งในที่พักจำเลยและไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเมื่อมีการอ่านคำตัดสินการพิจารณาคดีถูกดูโดยห้องพิจารณาคดีที่เต็มไปด้วยนักสืบเพื่อนของแวนแม็กกลินและประชาชนทั่วไปคดีฆาตกรรมถูกอธิบายว่าแปลกประหลาดในระหว่างการพิจารณาคดีโดยทุกฝ่ายรวมถึงผู้พิพากษามันเป็นคดีที่มีแง่มุมแปลกประหลาดมากมายและเราเห็นด้านมืดของสังคมของเรา 10 ปีหลังจากการฆาตกรรมในปี 2018 แองเจลิก้าบอกตำรวจว่าเธอทำมัน เธอบอกว่าเธอรอที่บ้านของแวนและรอเธอเมื่อเธอกลับบ้านเธอบอกว่าเธอกดหัวของเธอลงและกอดจนเธอหมดสติแล้วเธอก็ค้นบ้านซ่อนร่างและออกไปรับลูกจากโรงเรียนหลังจาก 5 วันเธอบอกว่าเธอแยกชิ้นส่วนร่างกายด้วยเลื่อยหมุนเธอบอกว่าหัวและมือถูกแพ็คแยกไว้เพื่อไม่ให้ระบุตัวตนได้จากนั้นเธอทิ้งชิ้นส่วนร่างกายที่เหลือในถังขยะซ่อนบางส่วนไว้ใต้บ้านเด็กเล่นและทิ้งบางส่วนในลำธารตามกฎไม่มีศพไม่มีทัณฑ์บนของเซาท์ออสเตรเลีย เธอบอกศาลว่าการสารภาพของเธอหมายความว่าเธอควรได้รับโทษที่สั้นลงในปี 2024 แต่ผู้พิพากษาแซนดี้แมคโดนัลกล่าวว่าไม่เขาบอกว่าเธอเห็นแก่ตัวไม่ซื่อสัตย์และขาดความเห็นอกเห็นใจ และเขากล่าวว่าการลดโทษใดๆ จะทำให้ผู้คนโกรธมากตำรวจจะเก็บแองเจลิก้ากาวาไว้ในคุกความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเอาไปจากแวนแม็กกลินอาจไม่มีวันรู้อย่างเต็มที่ลูกๆของเธอจะเติบโตขึ้นโดยไม่มีเธอ ขอบคุณที่รับชมถ้าคุณพบว่าเรื่องนี้น่าตกใจและสำคัญเท่าที่เราคิดโปรดกดไลค์วิดีโอสมัครสมาชิกเพื่อรับเนื้อหาอาชญากรรมที่แท้จริงเพิ่มเติมและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตแบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง และเช่นเคยระวังตัวปลอดภัยและเจอกันในวิดีโอถัดไป